หนังสือมัณฑะเลย์นครราชธานีศูนย์กลางแห่งจักรวาลของอาจารย์ธิดา สาระยานะครับ ของสำนักพิมพ์เมืองโบราณ อันนี้ในเล่มนะครับผมรูปพระมหามายมุนี อันนี้เจดีย์วัดกุโซดอ อันนี้เป็นสารบัญนะครับผมจะเริ่มที่ <coughs> ประวัติศาสตร์พม่าแบบสังเขปนะครับ ตั้งแต่อาณาจักรพุกามตองอูอังวะ นะครับ แล้วก็เป็น มัณฑะเลย์ ช่วงก่อนที่จะมาสร้างเป็นเมืองมัณฑะเลย์นะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่พระเจ้าเมนโด